วันนี้พวกเรานำพระคัมภีร์มาไหมครับ ขอเราเปิดมาที่สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่ สามสิบ ด้วยกัน สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่ สามสิบ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีให้กับพวกเราทุกคนที่นี่ ขอพระองค์ทรงสอนเส้นทางของพระองค์ เพื่อที่พวกเราจะได้รู้จัก เพื่อที่พวกเราจะได้เห็น เพื่อที่เราจะสามารถเดินไปในเส้นทางที่พระองค์ได้จัดเตรียมเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์ ได้รับสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ และได้ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้พวกเราทำ ขอบพระคุณพระองค์ที่จะทรงนำเราไปอีกขั้นหนึ่ง ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการสอนโดยพระวิญญาณของพระองค์ ขอบคุณสำหรับเมล็ดที่จะเข้ามาฝังในหัวใจของเรา แล้วเกิดผลอีกมากมาย ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่ สามสิบ ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวเอาไว้นะครับ หลังจากที่พระเจ้าได้ช่วยกู้ท่านให้พ้นจากศัตรูทั้งสิ้นแล้ว และท่านได้กล่าวถึงพระเจ้าว่าสำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมันคาของพระองค์บริบูรณ์ และพระสัญญาของพระเจ้าพิสูจน์แล้วเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นโล่ของบรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ วันนี้มีใครกำลังเผชิญกับภัยในด้านต่างๆ บางคนอาจจะใช้คำว่าพิษเศรษฐกิจนะฮะ บางคนอาจจะมีปัญหาครอบครัว ปัญหากับคนนอกครอบครัว ปัญหาในที่ทำงาน หรือบางคนอาจจะไม่มีสันติสุขในชีวิต จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อคุณได้รับองค์พระเยซูคริสต์สิ่งเหล่านี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สิ่งเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณอาจจะรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันเป็นคริสเตียนก็เหมือนกับคนอื่นนะ ทำไมดูเหมือนคนอื่นเขาไม่เจอสิ่งที่ฉันเจอ ทำไมฉันต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ แต่ความจริงก็คือคนอื่นเขาเจอเขาก็ไม่เล่าให้คุณฟังหรอกครับ <laughs> แต่ละคนก็เจอปัญหาที่เหมือนเหมือนกัน บางคนอาจจะเปิดเผย บางคนอาจจะไม่เปิดเผยนะฮะ และแต่ละคนก็มีปัญหาแต่ละด้าน บางคนอาจจะไม่มีปัญหาในด้านนี้ แต่อีกคนนึงอาจจะมีก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็กใหญ่แตกต่างกันมากน้อยเพียงไรก็ตาม พระเจ้าต้องการที่จะเป็นโล่ที่จะปกป้องคุ้มครองคุณ จากท้ายข้อนี้ได้บอกเอาไว้ว่าพระองค์ทรงเป็นโล่ของบรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์เป็นโล่นะฮะ แต่พระองค์ไม่ได้เป็นโล่ให้กับทุกคน พอเข้าใจไหม พระองค์ต้องการเป็นโล่ให้กับทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนต้องการให้พระองค์เป็นโล่ให้กับเขา เคยดูหนังสงครามไหมครับ เวลาที่มีข้าศึกมา คนที่ถูกรุกรานและเขายืนอยู่บนกำแพงเมือง เขาจะยิงธนูนะฮะ จำนวนนับเป็นพันนับเป็นหมื่น ยิงใส่ศัตรู ศัตรูเนี่ยเขาจะต้องนั่งลงแล้วก็เอาโล่เนี่ยล้อมรอบตัวเองเอาไว้ ไม่ธนูเนี่ยปักเข้ามาที่ตัวเองได้ พระเจ้าทรงเป็นโล่ให้กับเรา ป้องกันอันตรายจากศัตรูที่พยายามยิงเข้ามาหาเราทั้งกลางวันและกลางคืน แต่น่าเสียดายนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ให้พระเจ้าเป็นโล่ พระคัมภีร์บอกพระองค์ทรงเป็นโล่ของบรรดา บรรดาคือทุกคน ทุกคนผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระเจ้า นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ลี้ภัยอยู่ในพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่สามารถเป็นโล่ให้กับคุณได้ แม้พระเจ้าจะเป็นผู้ที่รักษา แต่จำได้ไหมเมื่อพระองค์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จไปที่บ้านเมืองของพระองค์แล้ว พวกเขาไม่เชื่อในพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะกระทำการมหัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ แม้พระองค์เป็นผู้รักษาแต่พระองค์ก็รักษาให้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าไปลี้ภัยในพระองค์ พระองค์สามารถทำให้กับเราได้ วันนี้มีใครต้องการให้พระเจ้าเป็นโล่บ้าง บางคนอาจจะทำงานนะครับ ในที่ทำงานอาจจะมีการใช้เส้นใช้สาย กลั่นแกล้งกัน แทงกันข้างหลัง แต่รู้ไหมว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นเกมเดียวกับเขา ถ้าคุณเล่นเกมเดียวกับเขา คุณก็เป็นพวกเขา และคุณอาจจะกำลังแทงใครสักคนอยู่ แต่ถ้าคุณยึดว่าพระเจ้าคือเส้นที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เอเมน แล้วคุณเดินอยู่ในทางของพระองค์ พระองค์จะเป็นโล่ให้กับคุณ ไม่ว่าใครจะสร้างพยานเท็จขนาดไหนก็ตาม ถ้าคุณอดทนจนจนถึงที่สุดแล้ว คุณจะรอดได้ จำเรื่องราวในพันธสัญญาเดิมได้ไหมครับ ดาเนียลถูกคนอิจฉา เขาใช้เส้นใช้สาย ในที่สุดดาเนียลเนี่ยจำต้องเข้าไปอยู่ในถ้ำสิงโต แต่พระเจ้าเป็นโล่ปกป้องเขา สิงโตก็ทำอันตรายเขาไม่ได้ แล้วในที่สุดคนที่ตั้งใจจะทำร้ายดาเนียลกลับกลายเป็นคนที่โดนโยนเข้าสู่ถ้ำเสือซะเอง ถ้าคุณเลือกที่จะสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า แม้กระทั่งแม้กระทั่งคุณจะต้องยอมปฏิเสธทางลัดทั้งหลาย ทางลัดที่ไม่ดีทั้งหลาย แม้คุณจะต้องทนทุกข์ทรมานก็ตาม แต่ถ้าคุณจะยืนหยัดอยู่ในทางของพระองค์ ในที่สุดแล้วคุณจะมีประสบการณ์แบบดาเนียล คนที่จะเล่นงานคุณเขาจะถูกเล่นงานซะเอง แต่คุณจะรอดในที่สุด เรามีคริสเตียนมากมาย แต่ไม่ใช่คริสเตียนมากมายเป็นคนที่ทนจนถึงที่สุด คริสเตียนบางคนไม่ทนเลยด้วยซ้ำไป เราอยู่ในโลกที่ทุกวันนี้อะไรก็รีบไปหมด อาหารก็รีบ ทุกวันนี้การจะไปนั่งทานอาหารดีๆสักมื้อหนึ่งเป็นเรื่องที่ไกลตัว เราเข้าร้านข้าวแกงตักปุ๊บกินปั๊บ สามนาทีจบ <laughs> รู้ไหมอะไรที่รีบเร่งมันจะส่งผลร้ายในภายหลัง วันนี้คุณอาจจะต้องการเร่งไปซะทุกอย่าง ทำงานเร่งกินอาหารเร่ง แต่ในที่สุดวันหนึ่งคุณอาจจะต้องไปเสียเงินกับค่าหมอค่ายาก็ได้ ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีโอกาสทำอาหารกินเองที่บ้านนั่นแหละ สะอาดดี ทำไม่เป็นอธิษฐาน ผมเองก็ทำไม่เป็นมาก่อน ผมอธิษฐานขอให้มันอร่อย แล้วพระเจ้าก็สอนนะว่าให้ใส่เท่าไหร่ ใส่แค่ไหน เราจะรู้เองบางครั้งเนี่ย ถ้าเราทำตามสูตรคนอื่นบางทีเราใส่เท่ากับเขาเลยช้อนเท่ากับเขา แต่ทำไมมันไม่อร่อย แต่พอขอให้พระเจ้าเจิมเนี่ย พอทำเสร็จภรรยาติดใจขอให้ทำอยู่เรื่อยๆ เอเมน จำได้เลยครั้งแรกทำให้ภรรยากินเขาไม่ยอมกินเลย เขากินครั้งหนึ่งเขาเข็ด พอผมเอ่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะว่าผมจะทำให้กิน เขาบอกพี่ชันชิตไปซื้อกินดีกว่า โอ้โห กำลังใจเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ดีครับเรามีพระเจ้า เราทูลขอพระองค์ได้ และพระองค์สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ นั้นที่กำลังจะบอกก็คือว่าบางครั้งเนี่ยใช้ชีวิตแบบไม่ต้องรีบนักก็ได้ ทำอาหารกินเองบ้าง หุงอาหาร หุงข้าวกินเองบ้าง หุงข้าวกินเองเนี่ยคุณได้ข้าวคุณภาพดีที่สุดเท่าที่คุณซื้อมานั่นแหละ คุณไปกินข้าวของเขา คุณไปกินข้าวแบบผักซะส่วนใหญ่ เอเมน คุณยังเลือกได้ว่าคุณจะเอาวิตามินมากขนาดไหน ชีวิตอย่ารีบเร่งให้มาก เรารีบเร่งไปเพื่อประสบกับหายนะในที่สุด เรามีเวลาที่จะนั่งสงบอยู่กับพระเจ้าบ้างไหมในต-ในตอนเช้า เรามีเวลาไหมที่จะตื่นขึ้นมาแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งทำอะไรเลย ใช้เวลาสักสิบนาที สิบห้านาที อธิษฐานกับพระเจ้าก่อน รู้ไหมว่าการอธิษฐานกับพระเจ้าล่วงหน้าเพียงแค่สิบห้านาทีจะช่วยทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาในเรื่องการงานอะไรอื่นๆได้อีกมากมาย เพราะอะไร เพราะเวลาคุณไปถึงที่ทำงานแล้ว พระเจ้าอวยพระพรให้งานทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่น รวดเร็ว แต่เวลาคุณรีบซะทุกอย่าง คุณไปถึงที่ทำงาน คุณจะมีแต่ปัญหาที่ใช้เวลาเท่าไหร่ก็แก้ไม่หมด ถวายส่วนแรกของเวลาของคุณของคุณแด่พระเจ้าทุกเช้า เอเมน และนั่นแหละคือการที่คุณจะให้พระเจ้าเป็นโล่ให้กับคุณ พระเจ้าทรงเป็นโล่ แต่พระองค์ไม่สามารถเป็นโล่ให้กับทุกคนได้ แต่พระองค์จะเป็นให้กับบรรดาคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ การจะลี้ภัยได้เนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปยังที่ลี้ภัยถูกไหม คุณอาจจะเห็นที่ลี้ภัยแต่ถ้าคุณไม่วิ่งเข้าไปหาในที่ลี้ภัย คุณก็ไม่พ้นจากภัย มีใคร